หัว
ฮะ
อะไรนะ
ผัวอีกแล้วเหรอ
ผัว
เอ็งพูดไม่ชัดหรือว่าเราไม่ได้ยินนี่หลายหูนี่ได้ยินเหรอเนี่ย
หยุดหลายวันเพี้ยนนะ
บอกอุ้ยหัว
อีกคนหนึ่งบอกอะไรนะหูเร็วด้วยอะ โอ้โหสวยอะ
โอ้อันนี้
สวยชอบอันนั้นชอบสวยมากเลย ขาดสนอนะขาดสนอนะ
หมดแรง
โอ้ หลุดไหมขาดหลุดหลุด โอ้สวยอยู่โอ
โอ้ให้ญ่นะ
อันนี้สวยอะ บัวหิมะจ้าจากสวนผักไทยในสวีเดนนะจ๊ะจองได้เลยจ้ะทุกคน
ไม่จองให้มาซื้อเลยวันเสาร์อ่ะ
มาซื้อวันเสาร์นี้
ไม่มีเวลาเตรียมจองนะ
ซื้อได้เลยนะคะ แต่ใครจะจองส่งไปรษณีย์ได้นะจ๊ะไปรษณีย์ก็จะส่งให้จ้า
ตลาดนัด
ดูสวยมากเลยจ้าโอ้อันนี้สวยอะดู
ดูหน้าตาคนเก็บด้วย
ป๊าดโอ้โห นี่ให้ดูหน้าตาคนเก็บด้วยประสัน
พยาบาลมาคัดเองนะ